เอ็นโอจูโจสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เรามากินยากันนะครับ
น้องชาลีชวนเพื่อนๆกินยาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มียาอะไรบ้างครับ
ยา ยาเชอรี่กับยาอาวุธกับน้ำเปล่าเย็นครับ
อ๋อ น้ำปะ
อ่า
อ่ายาเชอรี่เป็นยาแก้อะไรครับ
แก้ เจ็บคอ
เก่งมาก แล้วยาน้ำองุ่นเป็นยาแก้อะไรครับ
แก้น้ำมูก
อ๋อ แก้น้ำมูก เป็นหวัดก็ต้องกินยาใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วน้ำเปล่าก็แก้ ก็
ชุ่มคอ
แก้ชุ่มคอ
อ๋อ งั้นเรามาเริ่มกันเลยไหมครับ
เริ่มกันเลยครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
ให้ ให้ตาป้อนให้ไหมเพราะตาอยากจะป้อนหลานชาลีตาของตาเอาไหมได้ไหมครับ
อันนี้ตาป้อนชาลีป้อนเอง
อ๋อ ได้เลยครับเก่งมากครับ ตั้งใจนะตั้งใจนะอ้าวโอ้โห ค่อยๆไปตาค่อยๆค่อยๆป้อนนะ
เก่งมากๆเลย
อื
โห
ม มีความรับผิดชอบดีมากเลยลูกโอ้เก่งมากลูก
อร่อยไหมครับ
อ่า
โอ้โห อันนี้ป้อนเองเลยเหรอครับ
อันนั้นป้อนเองเหรอ
ป้อนด้วยตัวเองเลย น้ำองุ่นเนี่ย
อืม โอ้โหโอ้โหเก่งมาก
สุดยอดสุดยอด
มีความรับผิดชอบดีมากเลย โอ้โห
รสชาติเป็นยังไงครับ
เยี่ยมเยี่ยม
บอกเพื่อนๆหน่อย บอก
แบบเปรี้ยว
แบบเปรี้ยว
อื ม กินน้
กินน้ำหน่อยเร็ว ล้างคอล้างคอ
อ่า โอ้โห อืออือ เก่งมากเยี่ยมจริงๆ
กินยาไม่ได้ยาก ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยเนาะ กินยาอร่อยไหมครับ
บอกบอกเพื่อนๆให้ช่วยชวนชวนเพื่อนกินยาด้วยสิลูกเวลาไม่สบายอ่ะชวนเพื่อนๆกินยานะอย่าดื้อนะ
อร่อย
บอกเพื่อนๆว่าไงคะว่ากินยาแล้วมันดียังไงครับ
แบบเปรี้ยวนิดนึง
<laughs> นิดนึง เปรี้ยวนิดนึง
แป๊บ แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ๋อ เปรี้ยวแป๊บเดียว แล้วรสชาติดีเนาะ อร่อยเนาะ
แต่เราไปกินที่บ้านใหม่
หรอ
ครับ
โอเค รู้สึกดีขึ้นไหมครับ กินยาแล้วดีขึ้นไหมครับ
และดีขึ้น
โอเค งั้น บ๊ายบายเพื่อนๆกันดีกว่าเนาะ
บ๊ายบา
ฝากอะไรครับ
ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้น้องชาดีด้วยนะครับ
โอเค สำหรับวันนี้บ๊ายบายทุกคนนะครับ